เมื่อเช้านี่ลงคลิปไป มีคนกดไลค์เจ็ดคน ของคุณ ลงแป๊บเดียว มีคนดูเกือบหมื่น อีหยังวะ <laughs> ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่านวันนี้สารแหนนิวนะครับจะพาท่านผู้ชมไปสารแหนเกี่ยวกับคนเล่นสงกรานต์ซึ่งวันนี้นะครับที่เราทำคลิปอยู่นะครับก็เป็นวันที่สิบหกมือหวยออกจักหน่อยหวยก็ออกแล้วท่านผู้ชมนะมันก็มีข่าวนะครับเกี่ยวกับการเล่นสงกรานต์ซึ่งตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยคือจังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ไหมคุณ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอของผมนะครับเล่นวันนี้เป็นวันสุดท้ายบางที่ก็เลิกเล่นไปแล้วบางสถานที่ก็กลับไปสู่โหมดปกติไปทำงานทำการกันแล้วบางที่ก็ยังไม่เริ่มเล่นนะครับเนื่องจากนะครับเราดูข่าวดูคราวนะครับเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์แล้วซึ่งทุกวันนี้ประเพณีที่เขาสืบสานกันมาตั้งแต่นมแต่นานเนี่ยคุณรู้ไหมมันเริ่มจะลดน้อยถอยลง
ถูกต้อง
นะ อ่าเมื่อสักครู่นี้คุณไปเปิดเจอคลิปเขาทำอะไรกันคุณ
จกนมมาดูด
อ่าจกไปไหนลักษณะลักษณะในคลิปอ่ะ
ล่วงออกมา เอาออกมาเลย
เอาเราใครดูด
บ่รู้ไผก็แล่นมาดูดเบิด
โอ้โหเป็นแต่แซ่บแซ่บ
บ่รู้จักกันเขาก็แล่นมาทั้งดึงทั้งดูดทั้งดึงทั้งดูด
โอ้โหท่านผู้ชมนี่แหละครับ
มัน มันทำแบบนี้เลย
โอ้แอนใส่เลยใช่ไหมอืมห้าวออกมาดูดจุบจับจุบจับเลย
อืม
เนี่ย คุณลองพูดสิว่าสมมติว่าลูก ทำแบบนี้พ่อแม่ที่ดูอยู่ทางบ้านจะเกิดยังไงจะมีอาการยังไงสมมติเป็นลูกคุณอะ
สงสัยแม่เนี่ยจะเอาหัวไปมุดอยู่ในโอ่งน้ำหมด <laughs> อาย
อืมนะ แม่อายนะครับท่านผู้ชมแล้วก็
อืม รับไม่ได้
อ่าประเพณีสงกรานต์นะครับมีมาตั้งแต่ช้านานนะครับส่วนมากเนี่ยที่ ที่คุณแม่น้อย
อืม
เอ่อเล่นกันตั้งแต่สมัยเป็นเด็กอ่ะนะครับเป็นพอพอรู้จักเล่นสงกรานต์เขาทำกันยังไงสมัยนู้น
ใช่ อืม เขาก็จะมีแป้งใส่กระป๋อง
ฮะ
แล้วเขาก็ต้องขออนุญาตก่อน คือจะทำอะไร จะปะแป้ง จะรดน้ำ เขาก็จะขออนุญาต ถ้าเราไม่อนุญาตเขาก็ขอนิดหน่อยนะ ขอมือหน่อย เขาจะทำแบบนี้
อืมแต่ทุกวันนี้เป็นไงครับ
อืม โอ้โห
ทุกวันนี้ก็คือนะครับ
เผลอไม่ได้
อืม
อืม ทั้งจับทั้งอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้
ครับท่านผู้ชมแล้วก็นะครับเมื่อวานนี้นะครับก็มีนะครับเห็นเพจเพชรบูรณ์ลงอยู่นะครับเมื่อวานนี้เข้าไปดูนะครับเนาะก็อ่าไม่ใส่กางเกงเลยนะครับผู้หญิงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาง่างดาก
อืม
ใส่กล้องเขานะครับท่านผู้ชมง่างดากใส่ง่างไปง่างมาท่านผู้ชมคนที่ง่างดากนะครับแล้วก็ไม่ใส่กางเกงเลยท่านผู้ชมนะครับใส่กางเกงบางๆเห็นฮอดหูขี่
อืม
เออเอาปะนี่เลยท่านผู้ชมนะคนที่เขาถ่ายคลิปอยู่ท่านผู้ชมตัวเองก็คิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับสายดากไปดากมาแล้วเอ่อจะดังใช่ไหม เป็นไง โดนจับแล้วครับท่านผู้ชม หลังจากเล่นสงกรานต์เสร็จแทนที่จะได้กลับไปทำงานกายจะต้องกลับไปติดคุก
อืม
ฉะนั้นนะครับใครที่เล่นสงกรานต์นะครับประเพณีเขาให้มา ตั้งแต่นมแต่นานเขาไม่ให้ทำแบบนี้นะครับเข้าใจอยู่นะครับบางคนก็ชอบ ไอ้ที่ชอบก็เข้าใจอยู่นะครับเราก็อยากดูเขาเหมือนกันนะครับในในสายตาของเราใช่ไหม แต่นะครับเล่นไม่ถูกวิธีนะครับเล่นไม่ถูกวิธีแล้วมันส่งผลเสียต่อประเทศไทยเราท่านผู้ชมซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยเป็น เมืองวัฒนธรรมเป็นประเทศที่มีประเพณี ขนบประเพณีที่แบบสวยงามเห็นไหมตรงสีลมอ่าสีลมนะครับเขาก็จะรำกัน สวยสดงดงามใช่ไหมฮะ อ่านะครับเขา เขาก็นะครับถ่ายออกมาเป็นมุมที่ดีแต่นะครับ บางปีสีลมก็ สุดๆเหมือนกันนะครับสุดๆเหมือนกันก็คือเป็นภาพที่แบบ เขาเรียกว่าลอกเลียนกันมาตั้งแต่ตั้งแต่นู่นแหละตั้งแต่มันเป็นข่าวเป็นข่าวกันมาเมื่อก่อนทำไมไม่โดนจับคราวนี้ทำไมอ่ามาทำแบบนี้ทำไมถึงโดนจับ
เพราะตัวเองทำไม่ดีไง
มันคักโพดนะครับทำเกินไปทำเกินเหตุเกินผลไปนะครับคุณถึงอ่าโดนแบบนี้ต่อไปนะครับถ้าใครนะครับมาเล่นสงกรานต์ลางานมาหรือว่าเขาให้ลามาเนี่ยมาอยู่ที่บ้านแล้วก็มาเล่นสงกรานต์แบบ
อืม อืม
ที่เป็นข่าวอยู่นะครับก็คือนะครับ ไม่รอดหรอกนะครับเนาะพระก็คือการในพระก็โดนวิพากษ์วิจารณ์นะเมื่อวานเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นมุมขำๆนะครับที่อ่าเล่นแป้งเล่นอะไรกันนะครับเป็นอาจจะเป็นมุมขำแต่ที่จริงแล้วนะครับก็ไม่รู้เลยว่าคุณทำถูกหรือทำผิดนะครับเพราะว่าคนน่ะนะครับ ทำไมนะครับ คนกับพระเนี่ยเข้าใจอยู่นะครับมันก็เป็นคนเหมือนกันแต่ด้วยผมเห็นหัวนะครับเห็นหัว เห็นหัวพระมีแต่แป้ง
ถูกต้อง
อ่า พระเขาคงไม่จับแป้งไปโพกหัวตัวเองหรือว่าพระทำเองหรือว่ามีคนที่ไปส่งน้ำพระเอาอันนี้ไปโพกหัวพระนะครับอ่า นะครับเนี่ยเล่นแบบพวกเราเนี่ยเราเราไม่ใช่พระแต่เราก็เราก็เล่นกันแบบอ่าพอหอมปากหอมคอท่านผู้ชมไม่ใช่เล่นกันจนโอ้โห เมื่อวานนี้ผมตามดูข่าวนะครับสีสันสงกรานต์นะครับท่านผู้ชมมันก็โดดเด่นอยู่นะครับผ้าเหลืองเต็มรถเลยเต็มรถกระบะนั่งงอยท้ายกระบะนะครับแล้วก็สาดน้ำเล่นกันกับประชาชนนะครับอันนี้เป็นภาพออกมาอย่างไรนะครับท่านผู้ชมมองเอ่อมองเห็นแล้วท่านผู้ชมมีความรู้สึกอย่างไรนะครับสนุกสนานกันเหมือนกับ <coughs> ตัวเองนะครับไม่ได้อยู่ในอ่าไม่ไม่อยู่ในผ้าเหลืองนะครับ รู้สึกว่า มันมันเกินขอบเขตนะครับ เอาจริงๆนะครับเนาะเป็นเณรก็พอจะอารมณ์อร่วยได้นะครับถ้าเป็นพระนะซิท่านผู้ชมเออแล้วก็ขับรถเต็มเหลืองเออเฮอนะครับเนาะอ่ะในฐานะที่คุณเกิดก่อน อยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังจะเล่นสงกรานต์ปีหน้าเชิญครับ
ก็ ก็พระใช่ไหมพระผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าวาดวัดน่ะ
ฮะ
ไม่สมควรที่จะไปทำกับท่านแบบนั้น
ฮะ
ถ้าจะลด ต้องมีขันแล้วก็ท่านต้องนั่งอยู่ เป็นที่
ฮะ
เราเป็นโยมเราต้องนั่งคุกเข่าขอลด
อืมอืม
แค่มือแค่นั้นพอ
ครับ
ทำแบบนี้ผิด
ผิดใช่ไหม
ไม่ไม่ดีแล้วก็ผู้หญิงที่เอานมให้เขาดูดนมให้เขาจับ
อืม
ถ้าแม่น้อยเป็นตำรวจแม่น้อยจะตามล่าตามจับ
จับนม
จับมันเข้าคุก คือ
โอ้ยแป้งผมหัวลายแป้งผมเฮีย
มันมันทำผิดประเพณี
แป้งผมหน้าผมลาว ทำทำอะไรพระ
ทำผิด
อ๋อตำรวจตามจับ
ใช่คันแม่น้อยเป็นตำรวจเนี่ยจะไปตามจับเลย
มาลงโทษ อ่า
เออ จับ จับอบรมมัน
ครับ
จะไม่ให้ประกันตัวขังสักสามคืน
อืม อ๋อใช่ไหม
อืมเพราะมันทำแบบไม่ดี
อืม
มันมันไม่เป็นตัวอย่างของลูกผู้หญิงไทยทำเกินเหตุเกินผลผล
อืม ครับอืมอืม
เออถ้าเป็นเมืองนอกน่ะมันอีกสถานหนึ่งอันนี้เราเกิดเป็นคนไทยแท้ๆมันสมควรไหม
อืม ครับ ครับ
เอาล่วงนมออกมาให้เขาดูดล่วงนมให้เขาจับจักว่าลูกไผเป็นลูกไผจับ
อืม อืม
ถ้าพ่อแม่ไปเห็นใครเป็นพ่อเป็นแม่จะเอาหน้าไปไว้ไหนเอาคิดดูเอาเองกันแล้วกัน
ครับ อืม ครับ อืม
ถ้าลูกแม่น้อยเป็นอย่างนั้นนะ รับรองเลือดหลังมันออกรถ
อือหือโอ้ตายแล้วไม่เนาะไม่น้อยก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
ตีเลย อืม อันนี้ไม่ไม่สมควร
ไม่สมควรทำใช่ไหมครับอืม
ใช่ ถ้าปีหน้ามีแบบนี้อีกอย่าไปเล่นเลยเลิกเลิกเลยสงกรานต์น่ะ
ครับ อืมนะครับ
อืม
ก็ เล่นกันให้หอมปากหอมคอพอประมาณนะครับเนาะแล้วก็นะครับเห็นไหมที่ผมจัดงาน
ใช่ ใช่ อืม
แจกของเล่นสงกรานต์เล่นเกมอยู่ที่บ้านเนี่ย
ใช่ อืม
ผมป้องกันไม่ให้ลูกผมลูกหลานของผมนะไปเล่นไกลๆท่านผู้ชมเนื่องจากมันอันตรายอุบัติเหตุก็เยอะนะครับอ่ายังไม่ได้นับเลยนะเจ็ดวันอันตรายเข้าใจไหมแล้วก็นะครับเล่นสงกรานต์ปีนี้เล่นแรงมากไม่น้อย
อืม โอ้โห อืม ถูกต้อง
เขาสาดน้ำมันสาดปืนสาดกระสุนโอ้โหวิ่งกันโอ้โหแบบ
อืม อืม โหดมากทีนี้โหด
น่า โหดมากน่ากลัวนะครับท่านผู้ชมน่ากลัวจริงๆนะครับสงกรานต์แล้วก็วัยรุ่นเนี่ยใจร้อนบวกกับแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไปมันเมาเกิดความกล้าเกิดความคึกคะนองพอเป็นขึ้นมาพอบาดเจ็บขึ้นมาใครละเสียใจผู้เป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมครับผู้เป็นพ่อแม่ก็ต้องเสียอกเสียใจนะครับเนาะแล้วก็ต้องเสียเงินเสียทองบางคนนะครับ
อืม อืม ถูกต้อง อืม
พ่อแม่บางคนน่ะ เสียลูกเสียเต้าไปเลยในวันสงกรานต์ฉะนั้นนะครับก็ถ้าใครนะครับคิดจะเล่นสงกรานต์ก็อยากจะเล่นให้มันเป็นประเพณีสนุกสนาน
อืม ถูกต้อง
ให้เล่นอยู่ในขอบเขต
อืม
ในวัดก็ได้นะครับในวัดก็เล่นกันแบบนิดๆหน่อยๆพอ
อืม
อ่าพอหอมปากหอมคอไม่ใช่โอ้โหใส่สั้นจูบางที
สั้นยังไม่พอยังปีนออกมาอีก <laughs> เออ
อ่าเฮ็ดเพอร์เวอร์อยู่เนาะท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ
มันสมเพชอ่ะ
อืมมันมันดูแล้วมันไม่สง่างามนะครับเนาะเราก็อยากเอ่อให้อยากเห็นอยู่แต่ว่าไม่อยากให้ประชาชนได้เห็นเยอะนะครับ
อืม อืมอืม มันเกินไป
ถ้าอยากจะให้คนเห็น ก็นะครับอย่าให้เขาเห็นเยอะมันให้ ถ้าว่ามีแฟนก็ไปตีให้แฟนเบิ่งก็แล้วเนาะไม่น้อยเออจะมาตีอะไรให้คนประชาชนดูทั้งประเทศ
อืม อืม
คิดว่าดีแล้วเหรอคิดว่าทำถูกแล้วเหรอฉะนั้นนะครับ ฝากไว้ให้คิดวัยรุ่นนะครับอ่ะปิดคลิปไม่น้อย
ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านดูคลิปเสร็จแล้ว จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ